สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในบทที่ 3 กันต่อนะคะสำหรับในบทที่ 3 นี้เราจะเรียนเรื่องการลบจำนวน 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 นะคะ เพราะฉะนั้นในบทที่ 2 เราเรียนการบวกไปแล้วถูกไหมคะสำหรับบทที่ 3 นี้เราจะเรียนเรื่องการลบจำนวน 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่การลบวิธีการลบเรามาดูความหมายของการลบกันก่อนนะคะ ในเรื่องที่ 1 ความหมายของการลบเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องที่1นะคะต่อไปเรื่องที่2นะคะ เรื่องที่2ก็คือประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบเราจะมาดูว่าประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบมันแตกต่างยังไงกับประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ ต่อไปเรื่องที่3ของบทนี้ก็คือการลบจำนวน2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน10นะคะ ต่อไปเรื่องที่4ก็คือการลบด้วย0นั่นเอง เรื่องที่5ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน และเรื่องสุดท้ายของบทนี้ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจประโยคสัญลักษณ์ในเรื่องนี้เราก็อาจจะงงได้นะคะนักเรียน เรามาดูเรื่องที่1ของเรากันเลยนะคะ ความหมายของการลบ นักเรียนมาดูความหมายของการลบ มันจะแตกต่างกันยังไงกับการบวก ซึ่งเขาบอกอยู่แล้วว่าความหมายของการลบลบกับบวก ชื่อมันก็แตกต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นความหมายมันก็ต้องแตกต่างกันเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมาดูความหมายของการลบกันเลยจากแผนภาพนี้มิตรมีขนมอยู่8ชิ้น ขนมในจานนี้มิตรมีอยู่8ชิ้นถูกไหมคะ มิตรกินไปแล้ว5ชิ้น นักเรียนสังเกตมีอยู่8กินไปแล้ว5เพราะฉะนั้น มิตรก็จะกากบาทออกไปทั้งหมด5ชิ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมิตรเหลือขนมที่ไม่ได้กากบาทก็คือมิตรที่เหลือขนมที่ยังไม่ได้กินอยู่3ชิ้นถูกไหมคะ ความหมายของมันก็คือเมื่อ8เอาออกไป 5 จะเหลือขนมอยู่ 3 ชิ้นถูกไหมคะ เรียก 3 ตัวนี้ว่าผลลบของ 8 กับ 5เพราะฉะนั้นเริ่มเป็นยังไงแล้วคะ เริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีว่าการลบ เป็นการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง แล้วหาจำนวนที่เหลือ เราจะเรียกจำนวนที่เหลือนั้นว่าผลลบถูกไหมคะ เหมือนกับแผนภาพนี้เป็นการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง ตอนแรกมิดมีขนมอยู่ 8 ถูกไหมมิดกินไปแล้ว 5 เพราะฉะนั้นเอา 5 ออกไปจาก 8 ถูกไหมคะ ก็เหลืออีกอยู่ 3 ชิ้นที่ยังไม่กิน เราก็เลยเรียก 3 ตัวนี้ว่าผลลบนั่นเอง บางคนฟังมิดอธิบายอาจจะงง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของเราดีกว่า แล้วมันจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเนื้อหาต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนั่นเอง นักเรียนมาดูประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบเป็นยังไง ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คือเราจะเปลี่ยนจากประโยคภาษา หรือเปลี่ยนจากรูปภาพให้อยู่ในรูปของตัวเลขและสัญลักษณ์ถูกไหมคะ จากแผนภาพนี้นักเรียนมาดูแผนภาพนี้มิดมีส้ม ตอนแรกมิดมีส้มอยู่ 1 2 3 4 5 6 ถูกไหมคะ แล้วมิดแบ่งให้พี่มิดก็จะวงตัวนี้แบ่งให้พี่ไป 3 ผล เพราะฉะนั้นมิดก็จะเหลือส้มตรงนี้อยู่กี่ผลคะ 3 ผล เพราะฉะนั้นจากแผนภาพนี้มิดเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบได้ดังนี้ ตอนแรกมิดมีอยู่เท่าไหร่คะ 6มีอยู่ 6 แล้วก็เอาออกไปคือแบ่งให้พี่ไป เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้จำนวนนั้นลดลง เราจะแทนด้วยเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ เอาออกไป 3 แล้วเหลือส้มอยู่ 3 ผล เพราะฉะนั้นก็จะอ่านว่า 6 ลบด้วย 3 มีค่าเท่ากับ 3 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียก 6 ตัวนี้ว่าตัว ตั้ง ถูกไหมคะ เครื่องหมายลบ หมายถึงอะไร หมายความว่าการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะแทนด้วยเครื่องหมายลบนั่นเอง ต่อไป 3 ตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวลบ ถูกไหมคะ และต่อมาเครื่องหมายเท่ากับ ถูกไหมคะ เครื่องหมายเท่ากับ หมายถึงการเท่ากันในประโยคสัญลักษณ์ แสดงว่าฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเรียก 3 อีก 1 ตัวว่าผลลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นการลบในประโยคสัญลักษณ์ก็จะมี 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือตัวแรกเรียกว่าตัวตั้ง ถูกไหมคะ ตัวที่ 2 คือตัวลบ ตัวที่ 3 ก็คือผลลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือตัวตั้งก็คือจำนวนแรกถูกไหมคะ ตัวลบคือจำนวนที่ 2 และผลลบก็คือคำตอบที่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในประโยคสัญลักษณ์ไม่ยากเลย ต่อไปเรามาดูเนื้อหา การ หาผลลบของเรามีวิธีไหนบ้างในการหาคำตอบนั่นเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการหาผลลบวิธีที่ 1 ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็คือการหาผลลบโดยการเอาออกหรือการหยิบออกนั่นเอง ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเอาออกหรือหยิบออกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนมันก็จะไม่เท่าเดิม จากรูปภาพนี้มิสมีเค้กมาให้ทั้งหมด 7 ชิ้นถูกไหมคะ หยิบออกไป 4 ชิ้นมีอยู่ 7 ถูกไหมหยิบออกไป 4หยิบออกไป 4 มิสก็จะใช้เครื่องหมายกากบาทแทนจำนวนที่หยิบออกไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมิสหยิบออกไป 4 มิสจะเหลือเค้กอยู่กี่ชิ้นคะ นับสิ 1 2 3 เพราะฉะนั้นมิสก็เหลือเค้กอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้น จากแผนภาพนี้มีขนมเค้กถูกไหมคะ 7 ชิ้นหยิบออกไป 4 ชิ้น จะเหลือขนมเค้กกี่ชิ้น เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ มีขนมเค้กอยู่ 7 ชิ้นแทนด้วยจำนวน 7 หยิบออกไป เพราะฉะนั้นคำว่าหยิบออกก็คือเครื่องหมายลบ ลบด้วย 4 แล้วจะเหลือกี่ชิ้นก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากแผนภาพที่มิสอธิบายไปข้างบนเขาจึงสรุปได้ว่า7ลบ4เท่ากับ 3 ดังนั้นจึงเหลือขนมเค้กอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้น เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ง่ายๆเลยว่าการลบจำนวนโดยการหยิบออกหรือเอาออก ทำโดยการหยิบของนั้นออกไปแล้วนับจำนวนที่เหลือถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมีอยู่ 7 หยิบออกไป 4 ถูกไหม 1 2 3 4ทบทวนกันอีกรอบ ก็จะเหลือ 1 2 3 นั่นเอง นี่ก็คือวิธีที่ 1 ในการหาผลลบนั่นเอง ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 ในการหาผลลบของเรานะคะ วิธีที่ 2 การหาผลลบโดยการนับย้อนกลับ การหาผลลบโดยการนับย้อนกลับเป็นยังไง นักเรียนมาดูนะคะ มิสมี โดนัทอยู่ทั้งหมด 9 ชิ้น มีขนมโดนัทอยู่ 9 ชิ้นนะ จากกรอบนี้มีขนมโดนัทอยู่ทั้งหมด 9 ชิ้น กินไปแล้ว 5 ชิ้นนักเรียนจากข้อความนี้จะเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้น มีอยู่ 9 กินไปแล้ว 5 คำว่ากินไปจำนวนมันจะลดลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้จำนวนมันลดลง เราจะแทนด้วยเครื่องหมายลบนั่นเอง ถูกไหมคะ ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่เรามาดูการหาผลลบโดยการนับย้อนกลับของเราเรามาดูตัวแรกของเราเลย เราจะเริ่มนับจาก 9 9 ตัวนี้เราเรียกมันว่าตัวตั้งถูกไหมคะ เราจะเริ่มนับจาก 9 แล้วย้อนกลับไปที่ 5 5 ตัวนี้เราเรียกว่าตัว ลบถูกไหมคะเรียก 9 ตัวนี้ว่าตัวตั้งนั่นเอง และเรียก 5 ตัวนี้ว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นการหาผลลบโดยการนับย้อนกลับเราจะเริ่มนับจากตัวตั้งก็คือ 9 นับย้อนกลับไปหาตัวลบตัวลบของเราคืออะไรคะ นับย้อนกลับไปหาตัวลบคือ 5 ถูกไหมเราก็นับจาก 9 ไป 5 1 ถูกไหมคะ 2 3 4 5 ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจาก 9 นับลดลงทีละ 1 ไปจนครบ 5 ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะไปหยุดอยู่ที่จำนวนอะไรคะ 4 เพราะฉะนั้น 4 ตัวนี้จึงเป็นผลลบของข้อนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า9ลบ5เท่ากับ 4 ดังนั้นจึงเหลือขนมโดนัท 4 ชิ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปการลบโดยการนับย้อนกลับได้ดังนี้ การลบโดยการนับย้อนกลับเขาบอกว่าเป็นการหาผลลบโดยนับลดทีละ 1 จากตัวตั้งถูกไหมคะ ย้อนกลับเป็นจำนวนครั้งเท่ากับตัวลบเห็นไหมจากข้อเมื่อกี้ตัวตั้งของเราคือ 9 ตัวลบคือ 5 เราก็นับย้อนกลับโดยลดลงทีละ 1 เท่ากับตัวลบของเราก็คือ 5 นั่นเอง ต่อไปวิธีที่ 3 ในการหาคำตอบเมื่อกี้นับย้อนกลับไปแล้วถูกไหมคะต่อไป เป็นการนับอะไรคะเป็นการนับต่อของเรา การนับย้อนกลับกับการนับต่อแตกต่างกันยังไงนักเรียนมาดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงการหาผลลบโดยการนับต่อ การหาผลลบโดยการนับต่อถูกไหมคะมันแตกต่างกับนับย้อนกลับยังไง เรามาดูจากแผนภาพนี้มิดมีดินสอมาทั้งหมดกี่แท่งเรามานับกัน 1 2 3 4 5 ถูกไหมคะมิดมีดินสอทั้งหมด 5 แท่งเป็นดินสอสีเขียวกี่แท่งคะ 3 แท่ง ที่เหลือจะเป็นดินสอสีเหลืองกี่แท่งถูกไหมเพราะฉะนั้นบางคนตอบได้ละยังไม่ต้องใช้วิธีการนับต่อเลยก็สามารถหาคำตอบได้ละแต่นี่เรามาดูวิธีการหาผลลบโดยการนับต่อกันเลยเพราะฉะนั้นมีดินสอทั้งหมด 5 แท่งถูกไหมคะ เป็นสีเขียวแล้ว 3 จะเป็นสี เหลืองเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจากข้อความนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปเรามาดูการหาผลลบ โดยการนับต่อยังไงคะ เมื่อกี้เราเริ่มนับจากอะไรเอ่ย เมื่อกี้ถ้านับย้อนกลับเราเริ่มนับที่ตัวตั้ง แต่อันนี้ถ้านับต่อเราจะเริ่มนับจากตัว ลบเพราะฉะนั้นตัวลบของเราคืออะไรคะข้อนี้ ตัวลบของเราคือ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มนับจาก 3 ไปหาตัวตั้ง ตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งก็คือ 5 นั่นเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มนับจาก 3 ไปหา 5 โดยเพิ่มขึ้นทีละ 1 ถูกไหมคะ 3 ไปหา 5 3 แล้ว 4 4 แล้ว 5 เพราะฉะนั้นเรานับไปทั้งหมดกี่ช่องคะ 2 ช่อง ดังนั้น 2 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า5 ลบ 3 เท่ากับ 2 ดังนั้นเป็นดินสอสีเหลืองอยู่ 2 แท่ง การลบโดยการนับต่อจะแตกต่างจากการลบโดยการนับย้อนกลับนะคะ เพราะการนับต่อเราจะเริ่มนับจากอะไรคะ ตัวลบไปข้างหน้าถูกไหมคะ โดยนับเพิ่มทีละ 1 นั่นเอง ต่อไปเรามาดูการหาผลลบวิธีต่อมาเลยนะคะ การหาผลลบโดยวิธีต่อมาก็คือการหาผลลบโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนั่นเอง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมสามารถหาผลลบได้ยังไง จากโจทย์ข้อนี้มิตรมีคำ อะไรคะ มิตรให้นักเรียนหาคำตอบของ5 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ บางคนไม่ต้องใช้ความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมเลย สามารถหาคำตอบได้เลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น จาก ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้5 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เราเรียก 5 ว่า ตัว ตั้งและเรียก 3 ว่าตัวลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเขียนในรูปความสัมพันธ์ ของส่วนย่อยส่วนรวมจาก 5 ที่เป็นตัวตั้งนี้เมื่อมาแยกออกมันก็คือส่วนรวมนั่นเอง ต่อไปจาก 3 ที่เป็นตัวลบมันก็มาแยกออกถูกไหมคะ มันก็จะกลายเป็นส่วนย่อย เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆ อันนี้นะคะ นักเรียนดูจาก 5 ลบด้วย 3 ถูกไหม 5 ลบด้วย 3 ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ดังนั้น 2 จึงเป็นคำตอบข้อนี้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมเราก็สรุปได้ว่า ถ้าเราทราบตัวตั้ง ตัวลบและผลลบมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วถูกไหมคะ เรารู้ 2 จำนวนเราสามารถหาจำนวนที่ 3 ได้ทันที มิยกตัวอย่างเช่น มิจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ในข้อ จาก รูปนี้มิจะเปลี่ยนโจทย์มิจะเขียน ประโยคสัญลักษณ์มาให้เราแล้วให้เราทำไปพร้อมมิยกตัวอย่างเช่น7 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมิจะเอาประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้มาเขียนในรูปของความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมถูกไหม มิจะเรียก7ตัวนี้ว่าอะไรคะเรียก7ตัวนี้ว่าส่วนรวมมิก็ใส่ข้างบน ต่อไป3จะใส่ไหนก็ได้เป็นวิธีการหาคำตอบอีกทีหนึ่ง มิอยากรู้ว่า3 7ลบ3เท่ากับเท่าไหร่เราก็ใช้การบวกในการหาคำตอบก็ได้เพราะฉะนั้น3บวกอะไรแล้วได้เท่ากับ7เราก็นับ3ไปหา7ถูกไหมคะอันนี้คือการนับต่อ3แล้ว4 5 6 7เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เติมด้วย4ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราสามารถประยุกต์ทั้งการใช้แบบความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมการหาผลลบโดยการนับต่อใช้ในการหาคำตอบได้หมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่านักเรียนจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบถูกไหมคะถ้านักเรียนใช้ถูกหลักนักเรียนก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเสมอ ต่อไปเรามาดูการหาผลลบที่เราเคยชินมาแล้วบ้างที่เราเรียนมาแล้วบ้างว่า เป็นการหาผลลบตามแนวนอนและแนวตั้งอันนี้เราเรียนมาแล้วตั้งแต่อนุบาลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้มีต้องการหาผลลบตามแนวนอนประโยคสัญลักษณ์ของเรา9ลบ6เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะสังเกตเห็นไหมว่า9ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าตัวตั้งเรียก6ตัวนี้ว่าตัวลบถูกไหมคะเพราะฉะนั้น9ลบ6เท่ากับเท่าไหร่มิใช้การนับต่อเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมิจะเริ่มนับจากตัวลบไปหาตัวตั้งเพราะฉะนั้นเริ่มนับจาก6ไปหา9 6แล้ว7 8 9มีค่าเท่ากับ3ถูกไหมคะมิจะเรียก3ตัวนี้ว่าผล ลบนั่นเองนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า3จะมีค่าน้อยกว่า9 3จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ทำไม3ต้องน้อยกว่า9เดี๋ยวมิสมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปการหาผลลบตามแนวตั้งจากประโยคสัญลักษณ์นี้5ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ตัวตั้งของเราก็คือตัวแรกนั่นเองก็คือ5ต่อไป ตัวลบคือ4ถูกไหมคะเครื่องหมายลบใส่ด้านขวามือเหมือนกันเลยกับการบวก แต่จะเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมคะใส่ด้านขวามือ ต่อไปเรามาดูกัน5ลบ4เท่ากับเท่าไหร่มิดก็ใช้การนับต่อเหมือนเดิม4นับ4ไปหา5 4แล้ว5เพราะฉะนั้นคำตอบหรือผลลบของเรามีค่าเท่ากับ1สังเกตเห็นไหมคะผลลบจะมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งเสมอเพราะฉะนั้นผลลบของจำนวนนับ2จำนวนใดๆต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวตั้งเสมอถ้ามีค่ามากกว่าแสดงว่าเราหาคำตอบผิด ต่อไปเรามาดูเรื่องถัดมาเลยนะคะ เรื่องถัดมาก็คือการหาผลลบด้วย0จากแผนภาพนี้นักเรียนมาดูการหาผลลบด้วย0จากแผนภาพนี้ A ซื้อไก่ทอดมา3ชิ้น แต่ A ไม่แบ่งให้ใครเลย A จะเหลือไก่ทอดกี่ชิ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากแผนภาพนี้เขามีไก่ทอดอยู่3ชิ้น ก็แทนด้วยจำนวน3ไม่แบ่งใครเลย เพราะฉะนั้นไม่แบ่งใครเลยคือจำนวนที่เขาไปแบ่งเพื่อนคืออะไรคะ0นั่นเอง ก็เป็น3ลบ0เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมคะ จากแผนภาพเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ จะได้ว่า3ลบ0มีค่าเท่ากับ3เพราะฉะนั้น A จึงเหลือไก่ทอดกี่ชิ้นคะ3ชิ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงสรุปการลบด้วย0ว่า เมื่อนำจำนวนใดๆลบด้วย0จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนนั้นเสมอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่เราไม่สามารถนำ0มาลบกับอะไรได้นะคะ เพราะ0เป็นจำนวนที่มีค่าน้อย เพราะฉะนั้นการลบตัวตั้งจะมีค่ามากที่สุด ตัวลบจะมากกว่าตัวตั้งไม่ได้ต่อไปเรามาดูเรื่องถัดมาเลยนะคะเรื่องถัดมาของเราก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของการบวกและการลบการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กันยังไงจากแผนภาพนี้นักเรียนสังเกต มิดมีลูกบาสแล้วก็ตุ๊กตาหมีถูกไหมคะ มิดมีลูกบอลไม่ใช่ลูกบาสโทษทีมิดมีลูกบอลอยู่ทั้งหมด2ลูก และมิดมีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมด4ตัว สรุปมิดมีของเล่นทั้งหมด6ชิ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวตั้งของมิดคือ2 2นี้ก็คือจำนวนของลูกบอล ต่อไปตัวบวกของมิดคือ4 4ตัวนี้ก็คือจำนวนตุ๊กตาหมี เมื่อนำมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ6 เรียก6ตัวนี้ว่าผลบวกถูกไหมคะต่อมาเรามาดูฝั่งขวามือของเราบ้างจากแผนภาพเดิมลูกบอล2ลูก ตุ๊กตาหมี4ตัว มิดมีของเล่นทั้งหมด6ชิ้นถูกไหมคะ จากนี่มิดมีของเล่นทั้งหมด6ชิ้น เป็นตุ๊กตาหมี4ตัว เป็นลูกบอล2ลูก เพราะฉะนั้นจากแผนภาพนี้และจากข้อความนี้มิดมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ มีของเล่นทั้งหมด6ชิ้นก็แทนด้วย6เป็นตุ๊กตาหมี4ตัวก็แทนด้วย4เพราะฉะนั้นจะเป็นลูกบอล2ลูกก็เอา6มาลบ4เท่ากับ2ถูกไหมคะ หรืออีกความสัมพันธ์หนึ่งเหมือนกัน มิตรมีของเล่นทั้งหมด 6 ชิ้น เป็นลูกบอล 2 ลูก เป็นตุ๊กตาหมี 4 ตัว จากข้อความนี้มิตรก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 6 แทนจำนวนของเล่นทั้งหมด 2 แทนจำนวนลูกบอลถูกไหมคะ ก็เป็น6ลบ2เท่ากับ 4 สังเกตเห็นไหมว่ามันเกิดความสัมพันธ์กันระหว่างการบวกและการลบ เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กันคือ ผลบวกของ2จำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ใน2จำนวนนั้นจะได้ ผลลบเท่ากับอีกจำนวนหนึ่งถูกไหมคะ จากตัวอย่างนี้บางคนอาจจะงง เดี๋ยวมิจะมีแบบฝึกหัดให้เราฝึกทำกันนะคะ เรามาดูเรื่องสุดท้ายของบทนี้กันเลยดีกว่า เรื่องสุดท้ายของบทนี้เราสามารถเอาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบได้ เรื่องสุดท้ายของบทนี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ เราสามารถเอาความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบได้นะคะ จากรูปภาพนี้พี่มีส้มอยู่ 8 ผล แบ่งให้น้องไปจำนวนหนึ่งคำว่าจำนวนหนึ่งคือไม่ใช่1นะคะจำนวนหนึ่งคือเราไม่ทราบ อันนี้คือไม่ทราบ question mark แล้วปรากฏว่าพี่เหลือส้มอยู่ 3 ผล แสดงว่าพี่แบ่งส้มไปให้น้องกี่ผล เพราะฉะนั้นจากแผนภาพนี้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เพราะฉะนั้นมีส้มอยู่ 8 ถูกไหมคะ เขียนมาเลย 8 แบ่งให้น้อง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้จำนวนลดลงมันคือเครื่องหมายลบ แบ่งให้น้องไปเท่าไหร่ไม่ทราบ เราก็แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม แล้วเหลือคือเหลืออยู่ 3 ผล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้คือจำนวนส้มที่แบ่งให้น้องถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการหาค่าของช่องสี่เหลี่ยม โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ จาก 8 ลบจำนวนอะไรไม่รู้ แล้วมีค่าเท่ากับ 3 และ 3 บวกกับอะไรแล้วมีค่าเท่ากับ 8 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า 3 บวกกับ 5 มีค่าเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นจำนวน 1 ของเราก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองถูกไหมคะ ดังนั้นพี่แบ่งส้มให้น้อง 5 ผล ง่ายๆ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ ของการบวกและการลบเรามาใช้ในการหา ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์บางคนฟังมิสอธิบายและอาจจะยังงงๆอยู่เดี๋ยวให้เราไปลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วเราจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบฝึกทักษะที่มิสจะให้ทำหรือแบบฝึกหัดที่มิสจะให้ทำวันนี้นะคะจะมีทั้งหมด4แบบฝึกทักษะนะคะนักเรียนสามารถปริ้นออกมาทำหรือนักเรียนสามารถทำลงไปในสมุดหรือในกระดาษได้เลยนะคะแบบฝึกที่1ก็จะให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบและการบวกจากแผนภาพนะคะต่อไป ก็จะมีทั้งหมด4ข้อแบบฝึกทักษะที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการหาผลลบตามแนวนอนนะคะต่อไปแบบฝึกทักษะที่3มิจะมีจำนวนมาให้นะคะแล้วให้เรา นำตัวเลขที่มิตรกำหนดให้มาเขียนแสดงการลบตามแนวตั้ง และหาคำตอบนะคะหาคำตอบทั้งหมด 4 ข้อละกันเปลี่ยนจาก 6 เป็น 4 ข้อละกันนะคะตัวเลขห้ามซ้ำใช้ไปแล้วห้ามใช้อีกนะคะมิตรมีตัวเลขมาให้ทั้งหมด8ตัวเลขเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถทำได้4ข้อพอดีเลย ต่อไปแบบฝึกที่4ของเรานะคะแบบฝึกที่4ของเราเราจะแก้ตรงนี้หน่อยนะคะจาก3เป็น4ให้เรา ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบได้นะคะและจะทำให้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นมิตรมีแบบฝึกทักษะมาให้ทั้งหมด4แบบฝึกทักษะให้เราฝึกทำกันนะคะเพื่อทดสอบความเข้าใจหลังจากที่ฟังมิตรอธิบายไปว่า เข้าใจไหมหรือยังไม่เข้าใจนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆสวัสดี